ร่วมงานกันมาแล้วประทับใจอะไรบ้าง
สักสามอย่างก็ได้คิดว่าสาม
แต่อันดับแรกก็ยังหน้าตาอยู่ดีก็ยังเป็นแบบความสวยงามของน้องนะคะ
ก็เธอน่ารักจนเกินต้านขนาดนี้จะรักคนคนนี้เพราะคนอื่นก็สู้เธอไม่ได้หรอกมองที่ใดก็น่ารักและสดใส คงต้านเธอไม่ไหวฉันคงไปรักคนอื่นไม่ได้หรอก
แล้วก็อันดับที่สองประทับใจความ น่ารักตลกของน้องอ่ะมันจะมีมุมที่น้องแบบน่ารักตลกอ่ะเวลาพูด
ฉันชอบผมทรงนี้ อืม ฉันจะไว้ผมยาวแล้ว ฉันไม่อยากตัดเลยฉันไม่อยากตัดผมเลย ไม่เร็ว พี่หลิงหลิง ใจเย็น ใจเย็นใจเย็น
ผมเหงาวะ
เดี๋ยวมันก็ยาว
แล้วก็อันที่สามก็คือ ความเซ็กซี่ของน้อง
ว้าว
ว้าว interesting
Impressive ชมตัวเอง
impressive
ก็คงไม่ละสายตาไม่ละสายตาเวลาที่อยู่ใกล้เธอ You're so sexy lady รู้ไหมใจฉันละลาย sexy lady เธอต้องมองกันมันยาย Stop me baby make me crazy I run on for you born for you so sexy lady.
ก็ ขอบคุณนะคะสำหรับชอบความเซ็กซี่ของเรา
ยินดีค่ะ ยินดีค่ะ